กพลนี่ประกอบเรียงชุดเก่าที่ไปกันมาไหม ของเราใช่ไหม
ฝั่งตรงข้ามนี่ เทนกับแอสเซนกานี่ซีซีแน่นจัด
อืม
ทีเดียวเดี้ยง
ก่อนจะไปรับชมคลิปขอแนะนำร้านเติมเกมร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับเรทราคาสุดคุ้มสุดปังก่อนจะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey ก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับแล้วก็รางวัลสูงสุด110คูปองเพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือว่าแอดไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับก็ไปเติมกันเยอะๆนะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ โอ้ยดูแล้วดู เฮ้ยไปช่วยเพื่อนก่อน ไม่ต้องช่วยละเฮ้ยตัวนี้เดียว คนวิ่งออกไปวิ่งออกไปวิ่งออกไป
เออ
เผื่อได้จบ
อุ้ยอุ้ยเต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 ้ย ไอ้เหี้ย นิดเดียว
เฮียโทษมาช้าไปหน่อย
ต้นขาสั้นจัง
มัวแต่วิ่งอ้อม มัวแต่วิ่งอ้อม
ตอนแรกอ่ะนึกว่ามันหนีเข้าป้อม ก็เลยจะไปดักมัน ไอ้ห่าไหนแล้วไม่เข้าพุ่ม <laughs> แต่ไม่เป็นไรถือว่าแลกๆกันมา เอ๊ะแล้วซานี้เมาเลือดมาจากไหนวะ ตายปะ โอเคตายอยู่ ตัวเลนมาตัวเลนมา ต้องมารับเว็บกลางหน่อย คลิปหายไป2ตัวตอนเนี้ย
ทุเรนมานี่มั้งนี่ไง
ตัวเลนลงตัวเลนลง แม้มันดามฮีโร่มาแก้ดีมากเลยเทนหายอะอยู่ไหนอะ เฮ้ยได้นะ
จุบจุบได้นะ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 
ตาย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 
เข้าเลย
โอ้ยเชี่ยติดคือ ไอเดี๋ยวได้ล่างเลยมีชุบอยู่ ได้นะคลิป2ตัว
มีชุบใช่ป่ะเต้ย
ใช่
โอ้โห
ไม่ตายด้วย
ไม่รอเลย
เรียบร้อย ฮะ ว่าจะไม่ตายก็ไม่ตายนะ
คีราปิด
เดี๋ยวไปช่วยสจวตก่อน โอ้โหคีร่าปล่อยรอดได้ไงวะ
อู่แล้วเพื่อนอีกคนที่ป่วยนี่เป็นอะไรอ่ะ เอาเหรอ ผมจะแจ้งว่ามีสองคน มีอีกไหมครับ อู่คนเดียวตอนนี้
เทนหายนะเทนหาย สวย เทนอยู่พุ่มหน้า
อะไรแป๊บๆอะไรแป๊บ
โหไม่มีชุบว่ะโอ้โหแล้วซีซีมันโคตรแน่นอ่ะ ถอยนะไอ้ถอยนะ ไปเคลียร์กลางก่อนมันอยู่บน3ตัวนะ ตีมังกรได้เลย เฮ้ย เพลงได้ปะ สวย มีชุบมีชุบมีชุบ
ที่ ยาการขึ้นแรกเป็นอยู่ว่า ใช้ยา
โอเคได้อยู่ได้อยู่
ยาขึ้นได้
ส่วนเอ้ยแวนโดนตันสวยเฮ้ย เวเลสอะไรอ่ะ
ครับทั้ง
โอ้ยเวอร์เกิน
นี้แต่ ตอนนี้ไม่ใช่กิน แล้วหลัง พอมา
โหช่วยไม่ได้เลยอ่ะรอดปะ
ดู เนี่ย
ผมต้องแม่งดูเอสเซนก้านะไอ้ใช่แม่งแบบ โคตรแบบจุกจิกจุกจิกจัดอะ
เนี่ย ไปก็ยังอยู่ไม่
คีราเข้า
ก็
ตายปะ
นี่
ถอยก่อนถอยก่อนเลือดไม่พอ
เนี่ย
เอื้อไอ้เหี้ยกูได้ต้น
ๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีเวลาบ้าง
เดี๋ยวไปบนนิดนึง
อ่าถูกป่ะ
แต่แครี่เรายืนดีอยู่นะ
ดูกับเขา
ไปกลางต้น
ให้ ให้ไม่ต้อง
เออต้องกลางคน ไม่ให้เพลงกลางก็ได้นะ เพราะคลิปล่างเคลียร์แล้ว
ว่าตรงนี้ถ้าเป็น
โอ้โหแม่งน้องเซฟไม่มาเกมนี้น่าจะชนะ
มัน เก็บรวมด้วย เพราะ คนนี้รวมด้วย ว่าก็เลยบอกว่าอยากให้ไอ้นี่ รถอะไรเกิน
ล่าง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 
บน3ตัวนะ
ถ้ามีเช้า เที่ยงแล้วนั่น ก็มี เช้า เช้า ก่อนมีใครก็เคย ที่อาจจะ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ที่เช้า เย็น ก็คือที่เขา ไม่ดึง
ไอ้เชี่ยเอ้ยซีซีเยอะจัดโอ้
กินแล้วบอกเลย
<laughs> โอเค <laughs>
ที่ เอาไหม
ได้อยู่นะเกมนี้ ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะตายเอา
เขาไปเพื่อ ได้การ ตรงนี้ครับ
ตอนนี้วีล่ากำลังเล่นมือเดียวอยู่นะ ทรงนี้
ไปด้วย
ใจเย็นใจเย็น
ปึ๊บ
เฮ้ยโหเฮโด เฮ้ยเชี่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 ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอย่าตกใจครับอย่าตกใจครับ มีชุบนะมีชุบนะ
อยากต้อง
อย่าตกใจครับเพลงอย่าตกใจนะ
ในร่างกาย
อย่าตกใจนะครับอย่าตกใจนะครับ
เฮ้ย
เก็บมา
ก็คนจะวิ่งแล้วล่ะจังหวะนี้ โอเคครับอย่าตกใจครับอย่าตกใจครับ
ด้วยก่อน
<laughs> ถอยนะ ถอยนะถอยนะถอยนะ จับคนช้าหนึ่งนาย โอ้แต่เกือบได้ป้อมกลางว่ะ เฮ้ยเทนคนเดียวเล่นดีน้อง ว้าหนีไปละ ไอ้บูขึ้นนะใครเอาบ้าง เฮ้ยซาดิสได้แล้วเนี่ยเอาจริง
แม่งก็วิ่งเหมือนกัน
ได้อยู่เรียบร้อยตาย ไอเพลงชิ้นต่อไปออกเขียวใช่ไหมออกเขียวเลย อ่า
ใส่สูท เอ้ยไอ้เหี้ยสวย
ไว้อยู่ไว้อยู่อย่าตื่นตระหนกครับอย่าตื่นตระหนกอุ้ยลูกแก้วจะชิ่ง วีล่าจบ แล้วเพลงสวน
ไอ้ต้นมึงช้าอะไรเนี่ย
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกครับอย่าเพิ่งตื่นตระหนกโอ้โหเคียคีล่าเอามังกร ใครก็ได้เคลียร์กลางหน่อย ไว้เคลียร์กลางไม่ได้ไปก่อน คีล่าติดข้างบน
เปอร์เซ็นต์เซ็กซี่
อย่าตื่นตูมครับอย่าตื่นตูมครับ เกมเรากำลังนำนะ
กลางแตกนะจ๊ะ
เอ้ยเล่นได้คีล่า โอ้คีล่ากูมาขนาดนี้แล้ว โอเคได้อยู่
กดผิด
ถอยก่อนถอยก่อน ตัวเล่นตาย โอ้นิดเดียวเอง ตาย เอ้ยรอดาร์กได้นะ อย่ารอดาร์ก ตีได้ตีได้ตีได้ อ้าวทำไมสจวตไม่ช่วยตีล่ะลูก มีล้างมีล้างมีชุบนะมีล้างมีชุบ แล้วเจวิล่าเจวิล่ายังไงครับ
เออ
เรียบร้อย โอ้แต่ไม่มีฟิกว่ะเฮ้ยเทนมั่วเทนมั่ว
วิ สวยเต้ย
ได้ไหม สวย ไอ้เชี่ยเอ้ยสตันแรงหนาวะ
โอ้
เอา โอ้เมื่อกี้เพลงแม่งเคียวช่วยชีวิตแล้วนะ
เออ
เวเลสออกเคียวโหดมาก แต่อมตะ1 วิอ่ะ
เต้ยเอาปะ
ไม่เอาไม่เอา เอาแล้วคุณต้นขาดการสื่อสารแสดงว่าไปนี่เปล่าเอายาให้
กูละ
นักเรียน
ให้
เอายาให้นักเรียน คืออันนี้ถ้าให้เดานะถ้าให้เดานะ น่าจะใช้เส้นผมเล่นน่าจะดึงเส้นผมตัวเองมาแล้วก็ให้เส้นผมตัวเองเล่นอ่ะ ดูทรงละ
อ่า
เนี่ยเวอร์จัดเลย นิ่งไว้นะนิ่งไว้นะ เทนมันเข้ามาไม่มีล้างนะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้สานิดเฮ้ยสานิดไม่เอานะตรงเนี้ย สานิดแม่งมีสะท้อน ถอยก่อนถอยก่อน ไอ้คีร่าเข้าอ่ะได้ปะ โอ้ไอ้เหี้ยตอนกูเข้า
ไม่มีเลือดเล่น
ต่อก่อนตอนกูเข้าคีร่าก็ไม่เข้าตาม
ฮัลโหลฮัลโหลโหอะไรเนี่ย
มาแล้วเหรอเอาแล้วเอาแล้วคุณชายต้นมาละ
ไปไหน
มาแล้วนะ ในงานชุกชุม
โอ้ยเหี้ยรถไฟชน <laughs> โอ้ย
รถไฟปูนป
ไอ้เหี้ยชุดเดียว
ู
เอาละ
โหเพลงแรงมาก
ไอ้นี่เก็บไปโอ้ คุณต้นเอาแล้ว
โหสุดจริง เวเลสของเขา
เอาแล้วมึงเอ้ย 16 คิว
ไหนอีกตัว
ไอ้เหี้ยเท
ตัวอยู่ไหนวะ
นแอบเลยอะ
เออ
น่าจะไม่ได้เมกาแล้วมันนานเกิน
แทงหายไปไหนแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นานละ มันนานแล้วอ่ะไม่น่าได้
โอ้โหแล้วทำไมเท
อืมถึง15
จบไม่ได้เอาบนก่อน มันเกิด2ตัวโอ้ยมันเกิด3จะ3ตัวแล้ว เฮ้ยเอา dark ได้เอา dark ได้ dark 15 dark 15ถอยก่อนถอยก่อน
จับกันนะ
stop นะ stop นะถอยก่อนนะ รีลงรีเลือดนะมีล้างมี ulti มีล้างมี ulti นะ มีบาบูเกิดมี dark เกิด
ว้าวดูครับ
มีคนมามีคนมา
ไอเทนมาเช็คนะ
อืม
อุ้ยโอ้ยชิบหายเพื่อนพลาดเอ้ยได้อยู่เทนมั่วเทนมั่ว เฮ้ยแวนหลุด เพลงตามมาได้ปะ สวยทีเดียว นิ่งไว้นะนิ่งไว้นะไอ้ซานิสอันติยังอ่ะ
อืม ระวังนะหนีนะหนีนะหนีก่อนนะ
ได้ไอ้คีร่าได้อยู่
เฮ้ยบวกดิบวกเลย
เพลงมีเคียวปะเพลงมีเคียวปะ
บวกเลยหนีไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มีแล้วเพลงมีเคียวแล้วเพลงมีเคียวแล้ว
โอ้โห โคตรแรงเฮีย
อ่ะแล้วดูเวเลสอ่ะแล้วดูเวเลสอ่ะอีกตัวลงไปอีกตัวลงไปมีชุบมีชุบ
เพลงโคตรแรง
อ่ะควอดคิวอีกควอดคิวอีก
เวเลส20ตัว
ไอ้เพลงมีเคียวนี่หว่ากูจะชุบทำไมวะ โอ้ยอดเลยเรียบร้อย
ได้เออ
อ่าจบจบจบ
จบเลยครับอดเลยเรียบร้อย
จบได้ไหมวะ
เฮ้ย
แวนเกิดอะ
แล้วเพลงกลัวที่ไหนอะขอที่เดียว
ไม่ต้องเกิดแวนไม่ต้องเกิด
เฮีย
เอาว่ะเอาแล้ว เจอตัวแบกแล้ว
อ่ะคุณต้นคุณดูนะอ่ะคุณดูโอ้ไม่ส้มอ่ะ โอ้โห
จบแล้ว
คือแบบอันติเข้าทีหนึ่งอะเลือดหายไปประมาณ60-70%อะ
ว่าแต่แรงจริงว่ะอะไรเนี่ย
จริง
เอาละแรงจริงแรงจริง
นี่ขนาด ตานี้นี่พาเพื่อนไปหาหมอมาแล้วเนี่ย
อ่ะ แล้วเวอร์ด้วย
ไม่มีสมาธิเล่นอย่างชนะอะ เกินเปล่า
เมื่อกี้ดึงเส้นผมตัวเองแล้วแบบให้เส้นผมตัวเองเล่นใช่ปะ ดูก็รู้แล้วส่งนี้
ได้20คิวอ่ะ
โอ้ย
20เท่าไหร่22คิว
22 คิว
ไอ้เหี้ยอย่างกับมึงมาปั๊มไก่
เฮ้ย
นี่
เอาเพลงอ่ะแล้วดูอ่ะ เอาแล้วดู 14.1อ่ะแม่งดีดไปคนเดียวอ่ะอย่างไกลอ่ะอะไรวะน่ะ โอ้คนดู อันนี้ก็คือเวเลสเม็ดส้มนะครับแต่ปัจจุบันยังเม็ดเขียวอยู่นะ คนดูก็ดูว่าเวอร์หรือเปล่า
เขียวอยู่
เวอร์จัดๆนะคนคนนี้
ผมมาแป๊ม